ก็พวกไปจับเอาบ้านใหญ่เนี่ย
อืม อืมหม่ำแซ่บมาก
หม่ำสั่งได้นะจ๊ะกิโลละห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้า ขายของไม่ได้ตามเป้าผู้จัดการประจ่ายเงินเดือนจ้ะ
ซ้อนเอามาให้ยังซ้อนสิสวัสดีซ้อนน้ำบ่ เอาไว้ก่อนเออ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ส้มตำปูแสมเป็นบ่เธอ
แมน
ปูแสมพี่น้องแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะครับมีหม่ำหม่ำหม่ำทอดนะครับหม่ำเนื้อทอด เนื้อแดดเดียวทอดไส้กรอกหมูทอดไส้กรอกวุ้นเส้นทอดแล้วก็มีหมูแดดเดียวด้วยท่านผู้ชมเอ้า มีขอบปุ่นกับแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมา
ร้านมีหมูอ้วนด้วยจ้า
ฉันมีเธอด้วยตลอดเวลาไปกินน้ำกัน เขาพอกินเลยนี่ แล้วมันอันส้มตำสิข้าเหงือ
มันจะได้ตื่นใช่ไหม
<laughs> หัวฟูนอนมึกตื่นพี่น้องเอ้ยอัน หัวฟูจะสู้จมให้หมูวันเด้อหมูวันเป็นสิละ
มันตื่นเนาะผมพูดอีกดิ
อือ อืม หัวมาก
เพิ่งตื่นวะ โดนปลุกมาทำคลิป
ทำอะไรนะ กวงตุ้งห้องเลยอ่ะ
แจ๊บ ไม่ง่วงนะครับ ตื่นอ่ะ
อืม พูดจะมีแบบ จืด
แล้วเธอไม่ได้ดองนั่นหรอ
จืดๆนี่แหละตำใส่น้ำตำอร่อย มันได้แทะเลย เราซื้อมาแล้วก็ ไม่ได้ดองไงเรื่องของเรื่อง
ก็พวกไปจับเอาบ้านใหญ่เนี่ย
อืม
ไม่บอกว่าจะเอา
อืมดูข้าวเหนียวเลย อืมหม่ำแซ่บมาก
หม่ำสั่งได้นะจ๊ะกิโลละห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้า
ขายของอีกแล้วท่านผู้ชม
เอา
ไม่ขายก็อยู่ไม่รอดนะ ต้องทำงานเลย อืม
ขายของไม่ได้ตามเป้าผู้จัดการประจ่ายเงินเดือนจ้ะ
หาสร้างบ้านอะไรมาบวช อืม เนื้อแดดเดียวนัวนัว เขากินหมูอ่ะ อร่อยไหม
อร่อย จับ
คนแถวดีกินแซ่บครับ หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว การตอบรับจากลูกค้าดีมากนะ ลูกค้า request ตั้งนานแล้วแหละ เพิ่งมาเริ่มทำ เพราะมันมันต้องมีหลายอย่างนะ ให้ลูกค้าเลือก
ใครสั่งหมูแดดเดียวกับหมูอ้วน ห้ากิโลหมูอ้วนแถมให้ฟรีเลยครึ่งโลบอกจากหมูอ้วน ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียบอกกล้าขัด
ห้ากิโล
อืม
แถมฟรีครึ่งโล
ใช่
ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีให้ด้วย
ห้องเย็น
ห้องเย็น
<laughs> จะดีครับพี่น้อง โปรโมชั่นจากหมูอ้วน สั่งหมูแดดเดียวห้ากิโล แถมฟรีครึ่งกิโลไปสั่น ส่งฟรีห้องเย็นให้ด้วยมาซาน ลูกเหลือยังบ่ล่ะเธอ เหลือใจเด้
อย่างก็สั่งฉันอยากให้
อืม
เธอห้ามขัดฉัน
หมูอ้วนหลักหายพี่น้อง ข่อยกระคัดบ่ได้ อืม มันไส้กรอกหมูให้ลูกค้าดูก่อน กรอกหมูล้วน ใส่ข้าวเหนียวหอมหอมหอมสมุนไพร อันนี้ลูกค้า request มาเลย เน้นเลยว่า หนูสั่งแบบหมูไม่ปนมันเลยนะคะ เอาหมูล้วนๆไม่ปนมันใส่ข้าวเหนียว อันนี้สั่งเทศให้ลูกค้า ลูกค้าข้อความมาบอกว่า ไส้กรอกอร่อยมากค่ะ ให้เพื่อนๆทุกคนกินบอกว่าอร่อยทุกคนเลย เดี๋ยวอุดหนุนใหม่แน่นอนค่ะท่าน ลูกค้าที่ชลบุรี
อ๋อ
คุณ เป็กกี้ไหมอ่ะ อืม ก็บอกว่าแซ่บ งวดงวดแรกสั่งที่ ที่ลูกค้าที่แกสั่งไอ้ ไส้กรอกหมูทีนี้ บ้านอยู่ชลบุรีแล้วไปอุดรไง
อ๋อ
แล้วตีกลับมาชลบุรีแล้วเปรี้ยว เปรี้ยวมากกินไม่ได้ลูกค้าโมโห สั่งมาเลยค่ะหนึ่งพันบาท ลูกค้าศูนย์ไหมใช่ ออกจากหน่อยก็แล้วเขาจะกินข้าวปุ้น เนื้อแดดเดียวอร่อยมากอ่ะ
รอบ รอบรอบหน้าสั่งมาสองพันบาทนะจ๊ะ แต่ว่ามีพิจารณาให้พิเศษ
หืม
<laughs> อะไรเงี้ยผมว่าอะไรเงี้ย
แซ่บอีกแล้ว
ปัญหาอะไรเงี้ย
หาแนวฉันเทศอีกแล้ว
<laughs>
อืมอ่านี่ออกกันพี่ ขอสี่อัน ขอซื้อลวกข้าวปุ้นกิน
เธอใส่นี่เยอะมากเลย
ฉันใส่ให้มันดูสีสันมันน่ากิน
เกะกะฉัน เผ็ดปันฉันอะ
อันนี้ที่สั่งมาไม่ใช่ว่าจะกินหมดนะเอาไปผัดนะเนี่ย <laughs> เคยไม่อร่อยไง
ฉันไม่ชอบรู้ไอ้นี่
มะเขือเครือน้อยบ้านฉันอร่อยเนี่ย ภาคฉันอ่ะ
ฉันไม่ชอบไหม ถ้ารู้ว่าอร่อยแต่ฉันไม่ชอบ
เอานี้ออกก่อน เยอะกะ หม่ำก็แซ่บ
อืมมีแต่ของแสบๆก็เอาออกเบิด
เอาออกไม่เกะกะฉันจริงเหรอปุ่นไง
กินข้าวปุ้นที่หลังก็ว่าข้าวปุ้นอย่างเดียวสา
คนมาเสร็จอะ
มากเส้นเสียเส้น
เสียเส้นน้ำ อืม
ฉันกินหมูเยอะก็ผิดปันฉันนะนี่ แต่ก็อดบ่ได้ เจ็บ อืม
อืม
อืม ก็กินกรอบเลยค่ะ
กรอบปูกรอบ จมพัดไวๆอยู่
อ๋อฉันเผ็ด ฉันเพิ่งตื่นฉันกินไปได้เยอะเลยอ่ะ
กินสิอร่อย
รู้แล้วมันเพิ่งตื่นมา
หมูมันโกนก็กอกอยู่เมื่อกี้ หลับ
บางอย่างเนาะ กินอย่างเนาะ
ทำหมูแดดทำไส้กรอก คนละเวลาเลยนะ ไส้กรอกทำกลางคืน หมูแดดเนื้อแดดต้องทำตอนเช้าเพราะต้องทานแดด ตัดยางตอน ตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนเมื่อคืนอ่ะ
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
<laughs> ทำงานเยอะๆพี่น้องภาระมันหลาย ค่าใช้จ่ายก็เยอะ
ทุกคนมีค่าใช้จ่ายนะครับอย่าพูดเยอะเขาบอก ทุกคนมีค่าใช้จ่ายหมด เขามาบอกค่าใช้จ่ายเยอะ
เขาบอกว่าคนมีค่าใช่ไหม <laughs> เราเป็นคนมีค่าอืมสินะ ขายของหลายๆก็มีความสุขพี่หน่อยนะ
เธอมีค่าแต่ฉันมีเธอนะ
อืม
อืมขอห้องมา
ขอห้องแสบเนี่ย อะไร
อันนี้มันเป็นหมู
อะไรมันอยู่กับหมู
จะมามักเนื้อทอดแหมท่านลูก <laughs> อร่อยอยู่แต่ฉันไม่กินเนื้อทอด
เรื่องมาก
รสชาติแต่อร่อยรสชาติอร่อยนะ อร่อยนะรสชาติดีอ่ะ แต่ฉันไม่มักเนื้อ
มันกินแขวปะ กลิ่นมันใช่ไหม
ใช่ ฉันรู้ไงฉันรู้
เดี๋ยวลูกค้าก็บอกว่าทำไม กินเป็นอะไรเนื้อ
เฮ้ยกินไม่ดี คนกินเนื้อเขาชอบเนื้อไง หมูอ้อมไม่กินเนื้อไง มันก็รู้อยู่ว่าไม่กินเนื้อ
อืม
ตัดออกนะ
ไปก่อน
ตัดออกนะตรงนั้น
ทำไม
ตรงที่ขายออกตัดออกนะ
คันตัด
จับจับจับ
อืมทำไมไม่กินอ่ะ
อิ่มแล้ว หมูติดฟันฉันอยู่
หมูไว้ อืมเฮ้ย แซ่บคัก เอ้ย กินโดนเท่า ต้องจะเริ่มกินแล้วทีเนี้ย
อืม
อืม กรอบแซ่บครับ เดี๋ยวที่เหลือขอซีอันคุกคุกคุกกินที่หลังพี่น้อง คลิปนี้ก็กราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ไส้กรอกอีสานไส้กรอกหมูล้วนนะไส้กรอกวุ้นเส้น หม่ำเนื้อ หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะครับมีนะครับพี่น้องเด้อ สั่งมาได้ครับ ไส้กรอกหมูหมูไส้กรอกวุ้นเส้นสองร้อยเก้าสิบบาท หม่ำเนื้อห้าร้อยห้าสิบบาท หมูแดดเดียวสี่ร้อยบาท เนื้อแดดเดียวหกร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งนะครับเอ้ยส่งฟรีพี่น้องทุกอย่างหนึ่งกิโลขึ้นไปส่งฟรีหมดพี่น้องเอาคลิปนี้ขอพูดหลายๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพร้อมส่งไม่ได้นะ เพราะว่า
ไม่ใช่พร้อมส่งอ่ะส่งฟรี <laughs> พ่อเพจ
เราเราเราไม่ได้ทำค้างสต็อกเนี่ย
เออทำส่งอ่ะเราเป็นสินค้า pre-order
ลูกค้าสั่งวันนี้
วันสองวัน
วันวันถึงสองวันเราส่งให้ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ทำมันต่อไปส่ง
อืมแล้วแต่ว่าเราจะทำ ช่วงไหนใช่ไหม
ใช่
ถ้าทำถ้าออเดอร์เยอะก็ทำไม่ทันพี่น้องเฮ็ดสองคนเองอืม
ถ้าลูกค้าสั่งตอนเช้า ตอนเย็นเราทำได้เลยพรุ่งนี้เช้าส่ง
อืมถ้าอย่างนี้น่าได้อยู่
ถ้าเป็นไส้กรอกนะ แต่ถ้าเป็นหมูแดดเดียวลูกค้าสั่งตอนเช้า
อีกวันหนึ่งโน้นนะจ๊ะ
เราอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งเราสั่งอีกวันหนึ่งเราทำ อีกวันหนึ่งเราส่ง
อืม เพราะเราต้องมาตากแดดก่อนนะนะเอาพี่น้องไปแล้ว <laughs>